มาทันไหม
ฮะ พยาบาลกำลังตามมาครับ ผมยังเหนื่อยเลยพยาบาลหอบแล้วมั้งพ่อพยาบาลสวนั่นแหละ
พาเยี่ยมชม
เจดีย์ลายเนี่ยเก้าเก้าเก้าองค์
นะครับเจดีย์นะฮะ นะครับมหาเจดีย์ใหม่นะครับ
ก็ปิดทองคำแท้ข้างในมีพระ ทุกรุ่นของหลวงพ่อนะครับใส่ไว้หมดเลย เป็นกู่พระ
อ๋อ
ก็รวมๆครับเขาคนที่สร้างพระแล้วก็ของทางวัดนะครับเขาถวายมาก็พ่อก็เอาใส่ไว้
อ๋อครับ
ข้างในอ่ะ
ข้างใน
ดูอย่างนี้
ข้างในดูยัง
ข้างในอ๋อไปดูในห้องรับรองยัง
ห้องรับรองอ่ะอ๋อเขาเขา เขา
มีมี
มีมีมีห้อง
นี่
น้ำน้ำมนต์ในพญานาคเนี่ย
นี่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 ดูน้ำมนต์พญานาคหลวงปู่กัน
หลวงพ่อหลวงพ่อไปเอาแม่น้ำโขงมาหลวงพ่อไปไปเอาแม่น้ำโขงมาเสกนะครับ แล้วก็ใครไปจับเป็นน้ำมนต์แล้วหลวงพ่อเสกแล้วก็อยู่ในตัวพญานาคแล้วเป็นแม่น้ำจากแม่น้ำโขงนะครับหลวงพ่อไปไปเอามา
ทำน้ำมนต์ได้เลยไหมปู่ ไปกับท่านต่อศักดิ์นะครับหลวงพ่อ
ใช่
เกิดนครสวรรค์เพจไลฟ์สด ให้เช่า รับเช่าแบ่งปัน พระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดนครสวรรค์ FC ศิษย์หลวงปู่พัดบุญยกาโม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม เกิดนครสวรรค์